จากมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งรัฐบาลได้ตระหนักและให้ความสำคัญนั้น ส่งผลต่อการจัดสาธารณะในทุกมิติ กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายและมาตรการต่างๆ เพื่อเป้าหมายในการป้องกันนักเรียนจากการติดเชื้อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และมาตรการสำหรับโรงเรียนในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 โดยเฉพาะด้านการส่งเสริมความดีเพื่อเป็นเกราะกำบังให้นักเรียนได้เอาตัวรอดในยุคสถานการณ์แบบนี้
โรงเรียนมารีนุสรณ์ของเราได้เป็นสถานศึกษาที่เริ่มต้นการพัฒนาความดีจากสโลแกนที่ว่า ลูกมารี รัก เมตตา ซื่อสัตย์ กตัญญู และอยู่อย่างพอเพียง โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อพัฒนาความดีไปสู่สังคม โดยมีคุณธรรมเป้าหมาย และเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีการกำหนดแผนงานการดำเนินการ และการส่งเสริมให้นักเรียน ครู บุคลากร ได้มีการส่งเสริมการทำความดีให้เป็นวิถีชีวิต และได้ลงมือปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนจึงเริ่มระดมความคิดเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาวิธีการในการพัฒนาคุณธรรม ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนขึ้น ภายใต้หัวข้อ ปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ ในกิจกรรมด้านต่างๆ เช่น ด้านระเบียบวินัย กิจกรรมการคัดแยกคัดย่อขยะ กิจกรรมธนาคารขยะ กิจกรรมขยะเป็นศูนย์ กิจกรรมทานข้าวให้หมดจาน เศษอาหารเป็นศูนย์
โซเชียลความดีมารีอนุสรณ์เป็นการส่งเสริมการทำความดีอย่างต่อเนื่อง และเหมาะสมกับยุคในการปฏิบัติตัวแบบ New Normal ปัจจุบันมีการตั้งกลุ่มไลน์ของแต่ละชั้นเรียน มีครูประจำชั้น และผู้ปกครอง คณะผู้บริหารได้กำหนดนโยบายในการใช้โซเชียลเครดิต เพื่อเป็นช่องทางในการทำความดี ให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการทำความดีของนักเรียนที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นเก็บที่นอนด้วยตนเอง สวดภาวนาแผ่เมตตา ตื่นนอนและก่อนนอน การช่วยเหลือตนเอง กวาดบ้าน ถูบ้าน เป็นต้น เพื่อให้คณะกรรมการลงคะแนนความดีในโปรแกรม T-Score พร้อมกับอัปโหลดรูปภาพความดี เพื่อโชว์ แชร์ เชื่อมผ่านโซเชียลต่างๆ ส่งผลให้นักเรียน ครู บุคลากร หัวใจพองโต และต้องการทำความดีอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ก็จะมีการประมวลผลคะแนนจากการทำความดีในโซเชียลเครดิต ประกาศผลหน้าเสาธง มอบใบเกียรติบัตร เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 โรงเรียนจึงมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการมอบเกียรติบัตรผ่านระบบออนไลน์แทน จากการส่งเสริมพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ตามวิถีคริสต์อย่างเข้มข้น และต่อเนื่องตลอดมา โดยมีการนำสื่อโซเชียลความดีมารีอนุสรณ์มาบูรณาการในการดำเนินงาน ได้พบการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ภายในครอบครัวมารีอนุสรณ์อย่างเป็นรูปธรรม เห็นได้ชัดว่านักเรียนที่ผ่านการหล่อหลอมของโรงเรียนมารีอนุสรณ์มีระเบียบวินัยเป็นเลิศ นักเรียนเป็นคนดีมีจิตอาสา พัฒนาโรงเรียนจนได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นจากชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับสถานศึกษาและหน่วยงานอื่นๆ ขยายผลการดำเนินการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมสู่ผู้ปกครองและชุมชน จนส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลด้านคุณธรรมจริยธรรมอย่างมากมาย จากเส้นทางการพัฒนาดังที่กล่าว ส่งผลให้ผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ พร้อมเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ว่าการบูรณาการสื่อโซเชียลเครดิต มีผลในทางบวก ต่อการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนขอสัญญาด้วยพันธกิจ และจิตสำนึกว่าจะจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ในทุกมิติ ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ประพฤติดี เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียนมารีอนุสรณ์ที่ว่า ลูกมารี รักเมตตา ซื่อสัตย์ กตัญญู อยู่อย่างพอเพียง